สวัสดีครับคุณ วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวสุดหลอนที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไกลจากความเจริญ ริมขอบป่าลึก เรื่องเล่าของที่นี่ถูกเล่าขานกันมานาน บ้างก็ว่ามีคนไข้เสียชีวิตจำนวนมาก บ้างก็ว่ามีการทดลองลับที่ไม่ชอบมาพากล แต่ที่แน่ ๆ คือไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ยามค่ำคืน คุณลองนึกภาพตามนะครับ โรงพยาบาลเก่าแก่ ผนังปูนซีเมนต์ที่แตกร้าว มีเถาวัลย์เลื้อยพัน จนแทบกลืนกินตัวอาคาร กระจกหน้าต่างแตกเป็นเสี่ยงๆ ลมพัดหวีดหวิวหลอดช่องโหว่ราวกับเสียงครวญครางของใครบางคน ภายในมืดมิด สัมผัสได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมา ถึงแม้ในวันที่แดดจ้า ว่ากันว่าถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยที่อยู่ชั้นบนสุด คุณจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมีคนกำลังเรียกชื่อคุณ เสียงที่ทั้งโหยหาและน่าสะพรึงกลัว บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาคนเดินวูบผ่านไปมาตามทางเดิน แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบใครเลย เรื่องเล่าที่น่าขนลุกที่สุด คือเรื่องของพยาบาลสาวที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้ ว่ากันว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่เพื่อดูแลคนไข้ที่ไม่มีใครดูแลแล้ว คุณอาจจะเห็นเธอในชุดพยาบาลสีขาวซีด ยืนอยู่หน้าห้องพัก มองคุณด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า หากคุณสบตาเธอเข้า อย่าได้ตอบรับ เพราะคุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ยังคงซ่อนเรื่องราวอีกมากมายที่รอการเปิดเผย แต่ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร สิ่งที่แน่ชัดคือที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนขวัญอ่อน คุณกล้าพอที่จะเข้าไปสำรวจความลับของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้หรือไม่ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุกขนพองกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าครับ